เลิกเขา โอเคขอบคุณ เอามานี่ดิ พี่กับใครนั่งใครผู้โส ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสต้อนรับพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวตำรวจสันติบาลกองพิสูจน์หลักฐาน
2555 ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกคนนะคะ ได้ต่อสู้กับทั้งภัยหนาว ภัยโรคระบาดจากโควิด แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพให้ดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับนะครับในที่สุดท้ายของนักเรียนมาเลยครับ นะครับ
พี่โจเร็วเร็ว